คุณรู้ได้ไงว่ามันคือวัสดุสิ้นเปลือง ได้ถามรุ่นพี่หรือถามใครบางอย่างว่าไอ้ของแบบนี้เนี่ยมันจะเรียกว่าวัสดุสิ้นเปลือง
ยัง
อ่าแล้วคุณรู้ได้ไงมันคือวัสดุสิ้นเปลือง
หนูดูจากอ่าอันก่อนๆที่เขาแบบบันทึกอะไรอย่างเงี้ย
โอเคข้อมูลเก่าใช่ไหมอ่าบิลแบบนี้ซื้อที่นี่
ใช่ค่ะ
เรียกว่าวัสดุสิ้นเปลืองอ่ะ โอเค กลับมาที่เดิม เสร็จหนึ่งใบ
ใช่ค่ะ อ่า
เออทำไมมีแม็กมาด้วยกันอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่เกี่ยวใช่ไหม
ใช่ค่ะมันคนละบินกัน
อ่าโอเค คนละบิล คุณก็จะคีย์บิลต่อไป
ใช่ค่ะ
คุณนั่งทำนี่คุณถามใครบ้างไหมหรือคุณทำของคุณเองคนเดียวเลย
อ๋อเมื่อเช้าก็ถามพี่ลินค่ะ
อ่า เมื่อเช้าถามแล้ว
แล้วก็ถามน้องที่ทำก่อน
น้องที่ทำก่อน อ่า
แล้วก็ถามอันนาเมื่อกี้ค่ะ
อ๋อ โอเค มีการถามตัวเองบ้างไหม เวลาทำ
ถามว่าคุยกับตัวเองอยู่
ถามตัวเอง อ๋อบางทีก็คุยกับตัวเองนะโอ้สุดยอดว่ะ
ใช่ค่ะ แต่ถ้าแบบอันไหนไม่ได้ก็จะเว้นไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยถามทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอันไหนที่มั่นใจก็จะคีย์ลงไป
ค่ะ
อ่า อันนี้มั่นใจไหมเนี่ย
มั้งค่ะ
อันเนี้ย อันเนี้ยผมดูจากบิลแล้วนี่คืออะไรเนี่ย เสากุญแจตัวเมีย
ค่ะ
เออ คืออะไร คุณจะรู้ไหม
ไม่รู้ค่ะถ้าไม่รู้หนูก็อาจจะ search ใน Google ค่ะว่ามันคืออะไร
เออเออ แล้วยังไง แล้วพอมันคืออะไรเสร็จแล้วยังไงต่อ แล้วเราจะวิเคราะห์ผังบัญชียังไง ที่คุณทำอ่ะ
ก็มาดูว่าเขาซื้อไปทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
แล้วก็มาบันทึก
อืม อ่า อันนี้คุณรู้ไหมอ่ะ คุณทำเลย ผมอยากจะรู้ว่ากระบวนการปฏิบัติงานของคุณนี่เป็นยังไงบ้าง เสากุญแจ
ใช่ค่ะก็
ตัวเมียด้วย
ใช่แล้วก็จะมาดูว่ามันคืออะไรค่ะ
เออ อ่ะ ลองดูดิ พอคุณดูเสร็จแล้วมันคืออะไรเสร็จ
อ๋อ
อ๋อ
เขาน่าจะซื้อมาใช้ในกิจการอะไรอย่างงี้
อืม เออนะ มันเป็นไอ้พวกวัสดุติดตั้งโครงอลูมิเนียมอะไรพวกนี้นะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ
ก็จะบันทึกเป็น
แล้วคุณ ตีเป็นวัสดุสิ้นเปลืองในการใช้งาน อ๋อ นี่คือธุรกิจอะไรเนี่ย
ใช่
คุณรู้ไหม ตอนเนี้ยคุณกำลังทำบัญชีให้กับธุรกิจอะไรอยู่ คุณรู้ไหมตอนเนี้ย
ยังไม่รู้
เสร็จแล้ว เอาคุณไม่รู้แล้วคุณจะไปไป search เน็ตแล้วคุณจะรู้ได้ไงว่ามันจะเป็นอะไร ตอนนี้ผมว่าเบื้องต้นคุณต้องรู้ก่อนว่าไอ้บริษัทที่คุณทำอยู่ เขาทำอาชีพอะไร
น่าจะ
รับเหมาติดตั้ง
ค่ะ
ใช่ไหม
พวกอลูมิเนียม
เออ น่าจะรับเหมาติดตั้งพวกอลูมิเนียมต่างๆนะ แล้วเขาก็อาจจะไปซื้อวัสดุพวกนี้มาสำหรับงานรับเหมาใช่ไหม
ค่ะ
คุณก็เลยตีว่าไอ้สิ่งพวกเนี้ย พวกเนี้ยมันคือเรื่องของวัสดุสิ้นเปลืองในการทำงานธุรกิจบริการของเขา ถูกไหม
ค่ะ
อ่ะ โอเค เมื่อประเมินแบบนี้แล้วก็วัสดุสิ้นเปลืองในการใช้งานเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
ไอ้ตัวนี้ก็จะวิ่งเข้าไปในต้นทุนของธุรกิจบริการเนี่ยแหละ